ต้องจำเลขประตูวิ่งหา เฮ้ย
โอ้ย พิสอะไรอ่ะ
หมุนหา ไอตัวนั้นไงมันต้องหมุนหาแบบหมุนหารอบจอดูว่ามันอยู่ไหนไปต่อ หนึ่งหนึ่งอุ้ย เฮ้ยพี่ไม้แอบแอบก่อน
อุ้ย เอฟ มันมีเหรอ
ไม่รู้อะ ทำไมอยู่ไฟมันแตกวะไฟแตกหมดเลยเมื่อกี้นะ
ไฟแช็กหมดเหรอ
กลัวเลย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮียอะไรเนี่ย
ตู้ตู้
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยแอบตู้ไม่ได้
เฮ้ย
กูมึงโยน flare ไปสัตว์
เฮียอะไรเนี่ย ไอ้
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ขับหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เด็กเหี้ยเฮ้ย
สองเรากำลังโดน
เฮ้ย
สอง <laughs> ไอ้เหี้ยกูโดนไม่หยุดเลย
มาไปเร็ววิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งผ่าเลยเหี้ย
ไปเร็ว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 
ไปไม่ไปไม่มีไปไม่มีไปไม่มี
กูมั่วกูมั่ว
ไป
หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเหรอ
ตัวอะไรมาหรอ เฮ้ยมาจริงมาจริงมาจริง
ข่วยเอ้ยเอาสองอ้า
มาจริง ไอ้